โอ้โหด่านสวนสนุก มันโดนละ
จูไงอ่ะสอนจูที
เกิดห้องน้ำ
จูกได้
ผีเกิดไหนวะน่ะ
ปีเกิดซ้ายล่างไม่ก็ขวาล่าง
ทำไมด่านนี้ลื่นจัง
เกิดซ้ายล่าง โอ้เวโรนา
เวโร เว ตาลาบาโฮ
ไปซ้ายล่าง
ตั้งขวาบน
น่าจะขึ้นขวาบน
เวสลาบาโฮ
เวซาลาบาโฮ
ไม่วะก็ยังไม่มีอันนี้ได้แหละ
ไอเติ้ลอย่าโลกดิ
ยาอยู่ขวาล่าง
ก็ดูอยู่
ดูแท่นติดด้วยนะเดี๋ยวเอาแท่นออกแท่นติด
ไม่ลก ขับเต็ง
ทูบอยู่ตรงน้ำพุนะครับ
โอเคเดี๋ยวแกเอง เว้ยมันจ่ายข้างเข้าเว้ยมันวับไปมาว่ะ แม่งเล่นเป็นลาตีเลยอ่ะ อันแน่แต่ว่าเขาเข้ามาตีคอยละตี ไล่ มานพปะ กูบูทกลางก่อนเอากลางออกไป เครื่องรางเทวีมันดีนะควรบัฟหน่อย damage มันน้อยไปปะ
ได้ไม่อีกใครครับ
ไอเครื่องรางทวีอะ
รู้สึกมันไม่ดีตรงที่มันหัก stamina ตัวเองด้วยครึ่งหนึ่ง
ใช่
ถ้ามันได้ฟรีมันก็ยังพอเล่นได้ วาร์ป โอ้โห ulti เลยเหรอ
อุ้ย
อุ้ยตีเลย
กูเสียวหลังมากเลยนะ
สวัสดีครับพี่ผมจะเสี่ยวเป็นเพื่อน
แท่นสี่อยู่ไหนซ้ายล่าง โอ
แล้วกูเปิด้ได้มาสาม
ย ไอ้เหี้ยเติ้ลไม่น่าปักเลยว่ะแท่นไกลชิบหายเลย
ทำไมวะ เอาแย่แล้ว
ต้องเอาขวาล่างออกว่ะ ตรวจไปก่อน99ไว้
เออได้ตะปูยัง
เดี๋ยวเอาขวาล่างออกยัง
ยังครับ
ไม่รู้จะปุยอยู่ไหน
ยาอยู่สะไอ้ขวาล่าง
กลางจุดเลยไหมครับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน99ไว้99ไว้
99ไว้
90อยู่
ที่อยู่แถวกลางอ่ะ
อุ้ย มานพตาย ถ้าเปิดอันติก็รู้เรื่อง
น่าจะยังมั้ง
ทำพิธี ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดี
อ
เล่นห้องน้ำ หลังห้องหลังห้อง เฮ้ยป่าดไม่โดน
อู เจอตะปูเร็ว
ตอนนี้กินน้ำกัน
โปโตมันเอาปลาต้องโกไก่มา
ปักขวาล่างหรือสายล่างเนี่ย
เออใช่มันมีโปโต
อะไรปลาต้องโก
ไปได้ใช่ปะอะไรนะเต้น
ปักขวาล่างหรือสายล่าง
แผลติดครับแผลติด
อันไหนก็ได้อ่ะ
วาร์ป
โอเค
เอาซ้ายล่างดีกว่า มีตะปูใช่ปะ
มี
เดี๋ยวกูไปดึงเพื่อนเลย โปลีกนะโปลีกโปลีกโปลีก
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวเรียก
อุ้ยโดน เจ็บละ
ไปชุบซ้ายบน ทึบ
วาร์ป ว้าว โอ้ยปลามีไม่ออกเลยอ่ะ
สวยแล้วสวยแล้ว น่าจะไปแท่นมึงนะแต่กูว่า
มาจริงสปาราฮา
มียามียามียา
อยู่กุศายล่างพังเครื่อง
ผมแม่งวิ่งกลับมาโคตรเร็วอะ
ยาขวาล่าง
โอ้โหปากหลังคาววาร์ปไปไหนวะวาร์ปนะวาร์ปเฮ้ยวาร์ปดักหน้า แต่ก็วาร์ปอีกเชื่อกู ไม่มีค้างคาว
อยู่ผมตัด
วาร์ปอันแน่
ไม่วาร์ป
อ้าวไอ้เหี้ยมันหลอกกู
เฮ้ย เฮ้ยตัวมีออร่าเลยวะนะ
อยู่กูไปกลาง
ใช่มันบั๊กอย่างนี้ตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วของผมอะ
โอ้
เฮ้ยโคตรเท่อะ
กดเกราะ ไปกลางกลางแมปวาร์ป
พอข้ามมาไล่กู
เวโรเก็บดอก
นี่โคตรเท่อะ
เยอะจังเนี่ย
ไอ้สัตว์ ดูเอฟเฟกต์เขาดิ
ปามีดไม่ออกอะ
ระวังนะอยู่กลาง map นะ
โอเค
เฮ้ย99 ไว้
พี่เขาเนิร์ฟให้นี่ไม่ได้แล้วหรอ
โอ้ย
อย่าติดนะพี่
เล็งกู เล็งเครื่อง
ประคำสาม
อยู่สายบนกู
มันทำไมปาไม่ออก
ส่วนอยู่ซ้ายล่าง
เอ้าทีนี้ออก
ไม่โดน
มียาอยู่ในขวาล่าง
ไม่โดน อยู่สายบนกูเก็บดาบแล้วกำลังไปกลางแมป
ยาอยู่ไหนครับ
ไปน้ำพุแล้วไป
ส่วนอยู่ซ้ายล่าง
วาร์ปไปก่อน
สายล่างไปสายล่างไปสายล่าง
หาตะปูมาปักขวานั่นแหละ easy
ค่าพีได้เงินเท่าไหร่นะ
เนสอยู่แถวห้องน้ำ
ไล่กู
ใช่อยู่ในห้องน้ำ ได้ตะปูแล้วครับ
มาตรวจซ้ายล่างได้ไล่กูอยู่ เฮ้ยกูไม่ได้จะกดย่อนะ
ได้ตะปูไปทาง กลางประตู
ไม่ไล่แล้ว เจอตะปูยังดาบนะ
ดาบ
เปิดดาบ
ปาด
ไล่มานพโอ้โหโดนทุกป่าดเลยเพื่อน
ไปล่าง
เปิดดาบ
โหตายว่ะ
โป้ง เปิดดาบโป้ง
อยาก
เก็บแล้ว
อยากเก่งเหมือน ไม่ ไอ้ผีบ้า
อยู่สายล่าง แท่นเท่าไหร่อ่ะ
ตัวเลยตัวเลยไล่กูอยู่
30โอเค ท่านนะ
ไม่โดนเหรอวะ
อุ้ย อะไรอะเราเก็ตต่อย
ไปไกลเลยนะ
ไปขวาล่าง
แดง ว้าว
แท่นเท่าไหร่อะตรงนั้นอะ
30
เออ
ข้างเข้าไว้ล่างใช่ใช่ล่าง
กูสดสายล่าง
ไม่ไปอีกแล้วอะ ปามีดสิพี่ มีดมีไว้ปาไม่ได้มีไว้
สดได้สดฟรี
ท่าเยอะจริงคนนี้เออท่าเยอะจริง ได้อยู่ได้อยู่
อยู่หมาหมุน เปิดดาบ
บอกของข้าวดับเป็นราตรีเลย ผมหลงหยุด
ไม่โดน
ผมหลงอะรอบแรกแต่ว่ารอบนี้ผมไม่น่าหลงละ
เปิดดาบ
ว่าไป
วับ
โดน
โป้ง
แอบอยู่
น่าจะวาร์ปมาซ้ายปะ
เฮ้ยโอ้โห เกือบ
ดาบหน้าน่าจะวาร์ปซ้ายวาร์ปซ้าย
อยู่กลางแมปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหมันหันมาโดนเหรอวะ
พยายามเป็นนักตี
What the fuck หมดแล้วล่ะ
ยาไม่มี
อยู่ขวาล่างใช่ปะ อยู่ขวาล่างวาร์ปข้างคาว กลางแมป กลางแมปวางข้างคาว ดูกูซ้ายบน
ไม่มีแผลเหรอ อ๋อมีดิมี
มีนะ
ยัง ดูกูซ้ายบน
มียาให้อ่ะ
กูต้อง ลง ลงอกซ้ายบนว่ะ
มันมีค้างคาวดัก
โอ้เชี่ยมีค้างคาวเหรอ
ขอได้ไหมยาผมทีเดียว
อยู่ซ้ายอ่ะ
อุ้ยอือหือ ไม่ใช่มันวางตรงยาไอเนี้ยออกก่อน
อยู่หลังซุ้มเลยเออ
น่าจะเปิดดาบ
ได้ยาแล้วครับ
เปิดเองได้ใช่ปะ
อืม
ไม่อันนั้นแหละ
โอเคโอเค
เปิดดาบ เปิดดาบนะแท่นระวัง อุ้ยเชี่ยมันเล็งกู
ไม่ เลงกู
ไม่ไปขวาล่าง
ไม่กูว่ามันจะวาร์ปไปเว้ยมันวาร์ปข้างๆไปแล้ว
วับซ้ายล่างวับซ้ายล่าง
เออถ้า
โอเคโอเค
ปาดไม่โดน
เยอะดิ
โล โดน ไปมาหมุน
วาร์ปอีกแล้ว
หาย
เฮ้ยโอ้โหเกือบอยู่
กูสวด ขวาล่าง
วาร์ปข้างคาวอ่ะชิบหายแล้วขวาล่างระวัง โอ้โห
70ผมว่าออกก่อนเดี๋ยวโดน
มาปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
วิ่งฉีกไปหน่อยวิ่งฉีกไปเลย
ไปซ้ายล่างมันไปซ้ายล่าง
วาร์ปวาร์ป ล็อกเก็ตต่อยก็วาร์ปตาม
โอ้
โทษ
<laughs> วาร์ปไอ้เหี้ยนี่ก็วาร์ปไอ้นั่นก็วาร์ปเว้ย วาร์ปหมดเลย
อยู่แถววิญญาณ
ได้วิญญาณได้วิญญาณได้วิญญาณไหม
มันมาเร็ว
ไม่เข้าวิญญาณอยู่
มีค้างคาวกูต้องรอค้างคาวหมด
ประตู ตันตู้ เอ้ยตันได้ด้วย พะโล้ไก่ ไม่มีโอเค
อยู่ห้องน้ำ
มีโปรโตไหมอ่ะ
วาร์ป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 อีกแล้ว
โปรโตแบบเดียว
วามในเนี่ยข้างหลังเลย
มาอยู่ใต้ล่าง
เปิดดาบปะ
เปิด
ชุบห้องน้ำ กำลังชุบห้องน้ำอยู่
มาชุบได้ชุบเลย
ห้องน้ำไทย
ไม่รู้อยู่ไหนเนาะ
อุ้ยปัด
อุ้ย เดี่ยวมาก
ขวาล่างมันจะติดแล้วอ่ะอีกนิดนึงอ่ะ
เตะเต็ม
ส่งข้างคาวมาวะขวาบน
รอ หายาก่อนก็ได้เราคนละ2 หินหมดเลย
อยู่ขวาบนวะอุ้ยเกือบ
มันอยู่ห้องน้ำโอ้ยผมหยอก
เอเนสสดได้ปะ
ของผมอะสวดไม่ได้
โอ้ยอ่างรู้เดียวอ่ะ ตายนะผมน่าจะตาย
ได้ยา
เขียนเลย
น่าจะโดนชาร์จอีกทีตาย มือใหม่เขาทำไงอ่ะให้แบบ
ถ้าหลบได้ก็จบแล้วรอบเนี้ย มีข้างเข้าซ้ายล่างมีข้างเข้าขวาล่างสวดไม่ได้
ไม่โดนละ
มันอยู่ซ้ายล่าง
ให้มันโซนสองเครื่อง
มันเครื่อง
หายากก่อนหายากก่อนเออสวยเลย
เฮ้ยได้ยา
หายากไปก่อนหายากไปก่อน
ส่งข้างคาวมา มันไปซุ้มซ้ายล่างอ่ะ
มันเปล่าครั้งคราวเล่นอ่ะแล้วเจอผม
กูสวดขวาล่าง
สวยเลย
โลแล้ว
70
กูหายาก่อน
เอามีไม่ใช่อย่างนี้หรอ
โอ้โห
วาร์ปวาร์ปวาร์ป
หวามา
ต้องแยกส่วนซ้ายล่างขวาล่างอ่ะถ้างั้นอ่ะ
อยู่กูเซเว่น
ได้ครับ
ยัง
แต่แป๊บนึงนะ
อยู่กูมาหมุน
ไอ้ล็อกเก็ตเทไปฟาร์มเลยเดี๋ยวพี่สวดเอง
ไปซ้ายล่าง
ซ้ายหน่อยดิ
ได้ครับ
อยู่กูขวาล่าง
กูสวดซ้ายล่างล่อให้ น่าจะกลับมากูว่า
ได้ยา
เก็บไปเลย
กูโดนทีหนึ่งยังประตู ซ้ายล่างเท่าไหร่วะ โอ้ยโดนโลกตู้ไอ้เหี้ย
ซ้าย
ยาไว้
ยาก้อน
ล่าง
ผมตายนะ
ซ้ายล่าง50
อยู่กูขวาล่าง เอ้ยเปิดด่านไปซ้ายล่างระวังนะ เล็งซ้ายล่างเล็งซ้ายล่าง ไม่หวะไปแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
กูสวดอยู่นะขวาล่าง
อยู่กูตัวขวาได้ตัวขวาได้ อยู่กูน่าจะไปขวาล่างระวังกูมุดโอ่งซ้ายมา
เอ้ยกลางกลางรอปักได้ปะกูเสร็จแล้ว
เออปักไปเลยมึงปักได้ปักไปเลย อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายล่างอยู่ ไปขวาล่างมอง เก็บดาบแล้ว
งั้นก็น่าจะครบละ
ปักไม่ได้กวักกวักกักปักไม่ได้ปักไม่ได้ปักไม่ได้มา
มันอยู่
แวะพังแวะพัง
ไล่พี่เน็ต
สดสายล่างไปก่อนสดสายล่างไปก่อนสดสายล่างไปก่อน
เดี๋ยวกูเปิด เออ กูเปิดดึงหายาว
ผมเผลอ
มียาอยู่หลอดหนึ่งมียาอยู่หลอดหนึ่งสดไปเลยสายล่างอ่ะ
ไปแทน
เออ
แท่นเท่าๆกันแล้ว
วาร์ปวาร์ปมาวาร์ปมา
ห้องน้ำมียัน
โอ้ยอ่ะกูไปฉีดยานะ
กำเคิร์ด
กูกำลังไปซ้ายล่าง
เออสวดไปเลย
พี่เนทระวังหลัง ติดคือ
5วิ
โดดสูง มี ไอ้นี่อยู่
ตารางสดฟรีใช่ปะ
อ่า
สวดอยู่สวดอยู่
ไปซ้ายล่างไปซ้ายล่างผีไปซ้ายล่างชาร์จเข้าซ้ายล่าง
ออกออก
อ่ะ
ยัง
กูสดกลาง
เอ้ยมันไปกลางแมป
ไปกลางนะมันมีข้างคาวระวัง
ไปกลางจริง
ขวาตารางสดไปตารางสดไปกูล่ออยู่ ตารางต้องเสร็จนะเว้ยเพราะว่าตรงกลาง40แล้วอ่ะ
โอ้ยโหดาบยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย พังสายล่างพังสายล่าง
ปาด
ตัวกลางอยู่50
กำลังเดินไปกลางแมปจากซ้ายอ่ะ
เดินมาแล้ว เก็บดาบ
โอ้เก่งจังผมไม่มีมองหลังอะ
กูสวดอยู่
มันมีค้างคาวไอ้เติ้ลแต่มันก็วาร์ปอีกอ่ะ
เออ
อยู่กูวับ
อยู่กูสายล่างพังเครื่อง
เครื่องเท่าไหร่อ่ะมึงติ๊กดูดิ เดี๋ยวเจอเลย
เท่ามึงอ่ะประมาณเท่ามึงอ่ะ
แป๊บนึงนะ โอ้เฮีย
บูทอยู่บูทอยู่
แป๊บนึง
50
โดนข้าวกูโดนข้าวกูต้องเดินไปต้องเดินไปเดี๋ยวกูล่อให้
70 แล้ว
70 70 70กูล่อให้
เฮ้ยทำไม skill check ไม่ขึ้นผมเลยอะ
กูดึงให้ทีนึง80 80
80 แล้ว
วางของข้าวไปแล้ว
90พอกัน
พอกันพอกันพอกันออกมาออกมา
อยู่สายล่างอยู่สายล่างสายล่าง
เดี๋ยวมันมาแท่นเนี้ยแล้วเอาข้าวสาดอะได้อยู่แล้วมึงรอตรวจสองแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บปลาดาบ
กูรออยู่กูรอ
อ่า
นะปลาดาบ
มันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
อยู่ขวาล่าง
กู
ปาด
เปิดดาบ
ไม่มีข้าว ไอ้เหี้ย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ผ่านละ
เปิดดาบนะวามนะวามข้างเขาอยู่สายล่าง
เปิดแบบ มันจะปาดใคร
กูได้ยาเราก็เทีย
อยู่สายล่างวามวามวามข้างเขาไปกลาง
น้อง
แป๊บนึงวางแป๊บนึงมันเจอผม
เฮ้ยเอามึงอะ มันบาดไม่ถึง
ปูจ๋า
เอากูเต้นสวดแบทเทิล
ปาด
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วมีข้าวปะ
โดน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 เดินเดินเดิน ทันทันทัน
เสร็จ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 
กูขอแล้วกันยาเข็มเนี้ย
ได้ครับพี่
สวยน้อง
อยู่สายล่างอยู่สายล่างกู
ได้แล้วรอ
จะมุดขวาล่างไป
ที่ผมอันนี้กระพำ
มันไม่มีการตัน
กระพำสาม
เออแป๊บนึง
กระพำสามสองลูก
มุดขวาล่างไปนะ
กระพำ What the fuck
กูมุดโอ้ยอยู่กู อียังก่อน
ไอเราก็ได้ไปฟาร์มเลย
อยู่กูกลางแมป
โลแล้วโลแล้ว
พี่ได้กระพ
หนึ่งมัด
2
สอง
3
สาม
4
ห้า
6
หก
พอมันจะเริ่มหนีละ6แล้ว6แล้วพอ
ำประคำที่ดี
รอมันโล่ก่อนมันยังไม่โล่
พอก่อน เอ้ยอยู่กลางอยู่กลาง
โล่แล้วโล่แล้วไล่กู มันมีดาบนะ
เปิดดาบเปิดดาบ เปิดดาบอยู่น้ำพุอะ
ได้ยาได้ยา
ฉีดเลยฉีดเลย
สวยสวยสวย เล็งอยู่น้ำพุ
จะเอา
เดี๋ยวนะผมเปิดยาเจอห้าหกหลอดเลยวะ
โดน อยู่ขวาล่างมีอาการอยู่หมาหมุน
มีอาการเจ็บโรคแล้วโรคแล้ว โอ้ยจะโดนว่ะ แม่นอยู่
เอ้ยเดี๋ยวกูแอบตามมีหมัดปะเดี๋ยวกูแอบคาเว้ย
กูถือมาสองอยู่
เอ้ยมันวาร์ปไปไหนวะ
อ่า อยู่นี่
เอ้ยโอเคโอเคเอ้ยวาร์ปอีกแล้ว
อยู่ผม
พอกันพอกันพอกันใจเย็นมีคนหน้าแดง
พอก่อนกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ หกหมัด
เก็บดาบเก็บดาบ
มีอาการอยู่มีอาการอยู่
อยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่าง
มาหาผม
อยู่โซนล่างเนี่ย
กูมีหมัดสามอ่ะ
เอ้ยมียาอยู่กับผม
เอ้ยมียามียา
เอ้ยกูเอากูหยิบได้จบเลยเนี่ย
ยาอยู่ข้างหน้าข้างหน้าผม
มีใครถือข้าวรอปะ
เดี๋ยวกูถือแป๊บนึง
มองข้างข้าว
โอ้ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมันทูแท็บเลยเหรอเมื่อกี้
อะไรอะโดนปีสองเฮ้ยเจอปะครับ
มันไม่เช็ดเลือดกูมีมาคำสามกูมีมาคำสาม
เอาไม่โดน เดี๋ยวกูเอาน้ำมนต์ต่อไปแล้วกัน
เออน้ำมันตอบไปก่อน
วาร์ปเหรอ
ขวาแล้วขวากลาง
ปะคำหกแล้วใช่ปะ
อยู่หมาหมุนอยู่หมาหมุน
ยังไม่โล่เลย
เอ้ยโดนเข้าไอ้นี่
อะไรอะขอโทษไม่ได้อ่าน
บัตรไหลมันเยอะเติ้ลมันไม่ตีกู โล่แล้วตีกูนั่นแหละวางกองข้าวรอดักกองข้าวเลยวางกองข้าวแน่เว้ย
กูดักอยู่กูรอดัก
ดักเลยดักเลยกูนี่ให้กูบีบให้ความจริง
ไม่ไป
ไม่มาไม่มาตรงนี้วะห้องน้ำ
โลโลโลเฮ้ยดาบดาบ
พอก่อนก็ได้4 นาทีได้อยู่
พี่ ได้ยาอะเดี๋ยวเกี่ยวนิ้วก้อย
ไอคนเจ็บเข้าตู้ระวังนะ
ว่าอ่านเลยนักหนา ไม่โดน
โดนนั่นน่ะ
ไม่โดนก็พี่ละ
มีน้ำมนต์
เฮ้ยผมมีสิทธิ์ตายแล้วเนี่ยเก็บดาบยัง
เฮ้ย
วาร์ปอะไรอะเกม
อยู่สายล่าง
วาร์ปอะไร ผีงงผมวาร์ปไปไง
โดนกุยหมัดโดนกุยหมัดเก็บดาบเก็บดาบ
กูมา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 ลงกลางแบบ
โดนกุยหมัดโดนกุยหมัดหมัดท้ายเว้ยหมัดท้ายเว้ย เหี้ยแต่น้องจะตายอ่ะ
อีบอมเบ้ อีบอมเบ้อีบอมเบ้
อีบอมเบ้อีบอมเบ้เอามันดิเอามันดิ ไอ้เหี้ย
พี่ไม่กดดันผมสิ และไอ้โทรศัพท์นี่ก็สั่นจัง
มาดิกูจะไปไหนอยู่มาหมุน
มึงหนีไปก่อนมึง ไอ้ล็อกเก็ตเทียมึง
พี่ไอ้โทรศัพท์สั่น
run for your life นะ
โทรศัพท์ผมสั่นด้วยนะ
หมัดท้ายหมัดท้ายหมัดท้าย
กดอาบอกนะ
อยู่สายอยู่กลาง map อยู่กลาง map อยู่กลาง map กำลังไปกลาง map กำลังไปสายบนกดเคิร์ด
สายกลาง
ไอ้โทรศัพท์นี่จะสั่นอะไรจังวะพี่
สายกลางวางทางเขาทิ้งไว้
มันอยู่หลังซุ้มนะ
มันอยู่กับผมนี่แหละ
มากูมากูมา
เขาโอ่งเขาโอ่ง
มันมีข้างข่าวไอ้สัตว์เรียบร้อย
รอกูกดวะ
หวยแล้วเต้น
แทรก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 
มีดิ้นรนไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีดิ้น
โอเค ไว้ใจเสมอ
แป๊บนึง เปิด
เปิด
ไอ้โทรศัพท์
ดาบเต้น
ดาบไอเนส
ที่มึงก็สั่นไม่เลิก
เปิดดาบอยู่สายล่าง อยู่สายล่างกู
กูมาจากหลังซุ้ม
อยู่สายล่างกู ไปซุ้มอ่ะไปซุ้ม อยู่กลางแมป
ไอ้เติ้ลมีข้าวไม่ใช่ขาดคนตันละยาก
อุ้ยโอ้โห
โดนกูอีกหมัดหนึ่ง สวย
มันก็
โลแล้วโลแล้วไม่เป็นไร
วับเลย
วาไปซ้ายขวาล่างซ้ายล่างดิ มึงหายาเลยเหี้ยมึงจะตายห่าแล้วมันจะวางข้างข้าวหนี
เออ
กูบีบมัน
ดูผีกูหน่อยกูเปิดอยู่ม้าหมุน
ไปไกลเลยนะ
วาไปกลาง
ครับ
กูเปิดกล่องช่วย
เฮ้ยกูได้ยะ
พี่ทำไมตานี้มันเสกของ
แต่นี้ต้อง แต่นี้ต้องเล่นแล้วอ่ะ
กดเกินแล้ว
จัง
อยู่กูมาหมุน กูบีบนะกูบีบนะ
ไม่ตายไม่ตายกด
วาร์ปข้างคาว
พอข้างข้าวตี
อยู่
ตอนนี้ไม่น่ามีข้างข้าวเหลือเดี๋ยวดักข้างข้าว โล่ไม่เอามีเหรอ
วาร์ปว่ะ
ขวาบน
โหอยู่บนเลยวะ ไม่มีค้างคาว ยังไม่เห็น โหโหโหบัตรซิก
มีละ
เนี้ยดักเลยปะ
ขวาล่างไอ้ตาล่างหนึ่งตัว
เออเดี๋ยวกูดักเดี๋ยวกูดักเดี๋ยวกูดัก
ดักเลยดักรอเลยมันน่าจะโล่อ่ะ สองตัว โอ้ยเหี้ยบีบยากว่ะ อ่ะมันน่าจะไปบนเว้ยมันน่าจะไปขวาบนมึงรอดักขวาบนเลยมาไปขวาบนแน่เชื่อกูดิ
เออ ไม่มันอยู่เออ
มันจะวับไปมันจะวับไปเชื่อกู โห
วาร์ป
ตีกูโล่แล้วโล่แล้วโหไอ้เหี้ยมันเล่น cancel มันทูแถบ
อยู่ไหนวะ เปิดดาบ ซัดเลย
มึงดูมันตีกูดิ ต่อยแม่งเลยตายแล้วปะ
ไม่โดน
ตายปะตายอู้
ตายแล้ว
เฮ้ย
มัน
เฮียมาดิ
โอ้โหมันทูแถบเลยแต่ก็โดนกูไง สวยสวยสวยดีแล้ว มันจะตีกูสองแถบเลยเว้ยเมื่อกี้แต่ว่ามันแถบสองไม่โดน ก็ใช้ได้อ่ะ
รอดได้ไงไอ
ใช้ได้อยู่
ช็อตวาร์ปวาร์ปดึงกลับ
เออ ใช้ได้อยู่เล่
ครับเด็กๆ
นดีอยู่
9 นาที
แล้วประเด็นคือเพื่อนแม่งก็อยู่ดูด้วยนะ
<laughs>